ความปลอดภัยเรื่องสภาพร่างกายก็ต้องระวังเหมือนกัน หลายคนถามหาถึงเรื่องนี้แล้วนะฮะกำลังพูดถึงบ้านของพี่ลุลา
ลุลาก่อนหน้านี้ออกมาเรียกร้องความยุติธรรมความเป็นธรรมความปลอดภัยในคอนโดคอนโดหนึ่ง
ครับ
ไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเธอแต่เกิดขึ้นกับพี่ชายเธอเพราะว่าพี่ชายของลุลาโดนชาวต่างชาติรุมทำร้ายแบบสาหัสมากๆเราไปเจอลุลาล่าสุดต้องอัปเดตเรื่องนี้ว่าคืบหน้าหรือยังเกี่ยวกับเรื่องราวพี่ชาย
อืม
ถามและตอบด้วยตัวเองเลยค่ะเชิญค่ะ
ถามครับ
พี่ชายคนกลางนะคะ ก็คือเขา ว่ายน้ำอยู่ที่คอนโด ในสระน้ำเราก็จะไม่อนุญาตให้ใส่รองเท้าอะไรเงี้ยแล้วบังเอิญเขาคุยโทรศัพท์แล้วก็ใส่รองเท้าเข้ามาเขาก็เหมือนคุยโทรศัพท์ด้วยอารมณ์แบบไม่ดีอยู่อะแล้วก็เดินเข้ามาแล้วก็ปุบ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 คือต่อยแบบต่อยไม่หยุดอะค่ะก็ลากไปที่พุ่มไม้แล้วก็ต่อยอีกรอบนึงแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ต่อยอีกรอบนึงอะไรเงี้ยตอนนี้คดีไม่ค่อยคืบหน้าเลยเพราะว่าตำรวจเขาอยากให้มันเป็นเหมือนแบบ ทะเลาะวิวาทเราไม่ยอมค่ะก็พยายามที่จะแบบทำเรื่องอะไรเงี้ยเขาบอกเราว่ามันมีอยู่จุดหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาน่าจะตายแล้ววันนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาไม่ยอมหยุดต่อยเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วมาพี่เรามันไม่ควรเจ็บตัวฟรีอะมันไม่ใช่ทะเลาะวิวาทเพราะว่าพี่เราไม่ได้ไปหาเรื่องเขาเลยอะไรเงี้ยคือเอาจริงๆเราอยากให้เขา ติดคุก แล้วก็กลับประเทศไปเพราะว่าเขาไม่สมควรที่จะอยู่ในประเทศเรา
อย่างตอนนี้สภาพจิตใจของพี่ชายเรา
ก็โอเคแล้วค่ะแต่ว่าหูซ้ายยังไม่ได้ยินยังต้องรักษาต่อเนื่อง
ในเมื่อมีเรื่องเสียหายแม้กระทั่งร่างกายตัวเราเองเราต้องหาต้นตอที่มาที่ไปไม่ใช่ว่าเป็นทะเลาะวิวาทเพราะว่าบางเรื่องเราอาจจะเกิดขึ้นกับคนสองคนแต่ว่าการทะเลาะวิวาทมันเริ่มต้นที่ใครนี่แหละ
ใช่ครับคือเรื่องก็อีกเหตุหนึ่งแต่สุดท้ายมันทำร้ายร่างกายหนักขนาดนี้ปางตายอาการคุณผู้ชมดูสิฮะดามทั้งแขนทั้งขาและขนาดนี้คือต่อยไม่ยั้งเลยนะ
อืม เพราะฉะนั้นแล้วฝากลุลาเลยว่าถ้าตามได้ต้องตามหรือไม่ถ้าเกิดว่าเรื่องราวมันมันเหมือนจะไม่คืบหน้าพึ่งพาเพจหลายเพจที่ช่วยเราได้นะ
อืม
แนะนำอย่างนี้เลย
นะฮะขอคนก่อเหตุเป็นชาวต่างชาติเนาะ
ครับ ใช่ครับ